สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ พบกันกับรายการเคล็ดลับนักร้องค่ะ รายการที่จะนำเคล็ดลับในการร้องเพลงดีๆเนี่ย ในแต่ละเพลงเนี่ยมาฝากทุกท่านนะคะ ซึ่งก็อย่างที่บอกเลยนะคะว่าการร้องเพลงหรือวิธีการร้องเพลงที่หนูได้นำมาสอนหรือว่าได้มาแนะนำให้กับทุกท่านเนี่ย ทุกท่านไม่ต้องยึดติดนะคะ ทุกคนไม่ต้องยึดติดเลยว่า โอ้ นัทมาลิสามาแนะนำแบบนี้แล้วต้องเอาแบบนี้เท่านั้นอะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องยึดติดเลยนะคะ ให้เป็นแค่ช้อยก็พอนะคะ ให้หนูได้เป็นตัวเลือกของทุกท่านแค่นั้นเองนะคะ ซึ่งวิธีการที่หนูได้นำมาบอกต่อได้นำมาสอนหรือนำมาแนะนำกับทุกท่านเนี่ย เป็นวิธีการที่หนูได้ฝึกฝนฝึกใช้นะคะ เป็นวิธีที่หนูได้เขาเรียกว่า เป็นประสบการณ์โดยตรงแล้วกันนะคะ ที่ผ่านมาจากการประกวดหรือว่าการฝึกซ้อมอย่างหนักเนี่ยมาโดยตลอดนะ แล้วก็หนูเนี่ยมีความตั้งใจที่อยากจะสื่อสารนะคะ ส่งต่อบอกต่อนะคะ ด้วยภาษาที่ง่ายนะคะ ก็พยายามนะคะ ก็อยากให้ทุกคนแบบว่าฟังง่ายที่สุด แล้วก็สามารถนำไปปรับใช้ได้ง่ายที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นก็หวังอย่างยิ่งนะคะ ว่าคลิปในการสอนร้องเพลงของหนูจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ผลงานเพลงที่เราจะมาใช้ในการเรียนการสอนเนี่ย ก็คือเพลงหลักไม้เลื้อยนะคะ ก็เป็นเพลงทางลูกกรุง ซึ่งหลายๆท่านอาจจะมีคำถามแบบ เอ๊ะ นัทมาลิสาเป็นนักร้องลูกทุ่ง จะมาสอน เพลง ลูกกรุง ทำไมสอนเพลงลูกกรุงเยอะจัง หรือว่าทำไมร้องเพลงลูกกรุง ทำไม ไม่สอนเพลงลูกทุ่งไปเลยอะไรอย่างเงี้ย อย่างที่หนูเคยบอกไปนะคะ ไม่ว่าจะกับเพลงไหนก็ตาม ไม่ว่าจะกับเพลง ลูกทุ่ง สตริง ลูกกรุง หรือเพลง ที่มีทั้งหมดเนี่ย ก็จะมาจากพื้นฐานหรือทักษะที่เหมือนกัน แต่ต่างกันในแง่ของรายละเอียดในการร้อง เช่น เพลงลูกทุ่งเนี่ยก็จะมีรายละเอียดที่แบบ เยอะกว่านะคะ แล้วก็ ถ้าจะนับว่ายากเนี่ยก็ยากค่ะ ยากกว่า คือมีการใช้เอื้อนที่ยากกว่า ละเอียดกว่า แต่ไม่ใช่ว่าเพลงใดดีหรือไม่ดีนะคะ แต่ละเพลงเนี่ยมีความดีในแบบ character ของเพลงนั้นๆอยู่แล้วนะคะ ลูกกรุงก็จะมีความเพราะในแบบลูกกรุง สตริงก็จะมีความเพราะในแบบสตริงนะคะ มันเทียบกันไม่ได้ เอาเป็นว่าในแต่ละเพลงที่หนูได้นำมาบอก ได้นำมาแชร์ต่อให้กับทุกคนค่ะ ก็เป็นวิธีที่อย่างถ้าหนูเองจะร้องเพลงนะคะ หนูจะมีการใช้เสียง หรือจะมีการร้องแบบไหนนะคะ ก็เป็น choice อย่างที่บอกนะคะ ซึ่งแต่ละเพลงที่หนูได้นำมาสอนเนี่ย หนูก็จะพยายามเจาะรายละเอียดนะคะ ของแต่ละคำเพื่อที่จะให้ทุกท่านเนี่ยนำไปปรับใช้นะคะ ซึ่งหนูต้องบอกก่อนว่าที่จริงการร้องเพลงจริงๆ ถ้าเราจะเอาฝึกชนิดที่ว่า แบบ ร้องแบบเอาไปใช้งานแบบจริงจังเลยอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะมีวิธีการฝึกหรือวิธีการมองการใช้เนี่ย ที่ลึกไปมากกว่านี้ เช่น นอกเหนือจากการใช้คำแล้วเนี่ย แต่ละคำเนี่ยมันจะต้องมีในเรื่องของจังหวะอีก มันจะต้องมีในเรื่องของขนาดของการใช้คำ มีในเรื่องของคำหนักคำเบา อีกนะคะ แล้วก็รายละเอียดอีกอื่นๆอีกมากมายนะคะ ในการที่จะกว่าจะได้เป็นหนึ่งเพลงนะคะ แต่ว่าเบื้องต้นที่หนูนำมาพูดคุย นำเรื่องการร้องเพลงมาพูดคุยกับทุกคนเนี่ย รายละเอียดที่มีในเพลงเนี่ย ก็เป็นส่วนหนึ่งที่สามารถทุกคนสามารถนำไปปรับใช้ได้เพราะสิ่งที่หนูจะนำมาสอนเนี่ยก็เป็นปัญหาส่วนใหญ่ที่หนูเจอเวลาหนูสอนนักเรียนเพราะฉะนั้นก็เชื่อว่านะคะคลิปสอนร้องเพลงของหนูเนี่ย จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนสามารถนำไปปรับใช้ได้จริงแน่นอนนะคะเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดนะคะสำหรับเพลงหลักไม้เลื้อยกันค่ะเรามาดูรายละเอียดในเพลงหลักไม้เลื้อยกันนะคะ เพราะเธอเหมือนหลัก ไม้ตั้งตรงนั้น นะคะเพราะเธอเหมือนหลักเอาแค่นี้ก่อนนะคะเพราะเธอทิ้งเสียงนิดนึงนะคะคำว่าเธอ เพราะเธอเหมือนหลัก คำว่าหลักค่ะบางคนอาจจะร้องเป็น บางคนอาจจะร้องเป็นหลักสั้นบางคนอาจจะเป็นหลักขึ้นจมูกจะเป็นแบบนี้ค่ะเพราะเธอเหมือนหลัก หลักกับหลักได้เหมือนกันนะคะ เพราะเธอเหมือนหลักไม้ตั้งตรงนั้น ตัวนั่นค่ะ ตัวนั่นลักษณะเนี่ยจะเป็นลักษณะ หลายๆเสียงนะคะ นั่น นั่น วิธีฝึกตำแหน่งนี้ก็คือนั่น นั่น นั่น พอจำสามเสียงได้แล้วใช่ไหมคะให้เป็นนั่นลากเสียงแรกก่อนนั่น สองเสียงหลังเอาเร็วๆนะคะ แต่ถ้าถามว่า ยากไปมีช้อยที่ง่ายกว่านี้ไหมช้อยที่ง่ายขึ้นนะคะก็จะเป็น ไม้ตั้งตรงนั้น ลากยาวได้เลยค่ะ แล้วก็ให้มารู้สึกที่จมูกนะคะไม้เลื้อยอย่างฉันได้พันอาศัย ตัวใสนะคะไม้เลื้อยอย่างฉัน อันนี้จะต่าง จากช้อยที่เคยพูดมาก่อนหน้านี้นะคะอย่างช้อยก่อนหน้านี้บางเพลงเนี่ยจะต้องเป็น ฉันประมาณนี้ใช่ไหมคะแต่คำนี้ค่ะจะต้องเป็นไม้เลื้อยอย่างฉัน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  ฉัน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 นะคะฉันได้พันแต่ว่าอย่าเป็นไม่ต้องลงหนักนะคะฉันได้พันไปต่อได้เลยนะคะฉันพัน ไปทิศเดียวกันนะคะฉันได้พันอาศัย เลี้ยงลมหน่อยนะคะคำนี้ ขาดเธอเหมือนขาด ขาดเธอเธอขาดขาดเธอเหมือนขาด ขาดเธอเหมือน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 ขาดเธอเหมือนขาดหลักชีวิตไป ลากนิดนึงนะคะ ก้าวเดินทางใด ตำแหน่งพวกนี้จะ ลากหางเสียงได้นะคะแต่ว่าลากหางเสียงทางนี้ทางนั้นค่ะต้องอยู่ในเงื่อนไขที่ไม่กระทบส่วนเพลงนะคะคือถ้าตำแหน่งไหนเอาเซนส์เราง่ายๆเลยก็ได้ค่ะคือสมมติว่าถ้าเกิดคำไหนที่เราจะลากหางเสียงเนี่ยต้องเป็น ลักษณะที่เราไม่ต้องรีบร้อง ไม่มีคำไหนที่มาจอมาต่อติดเราที่จะต้องร้องรีบร้องคำต่อไปหรือประโยคต่อไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยสามารถลากได้แต่ก็ ลากไปแต่ต้องอยู่ในความพอดีนะคะลากเยอะไปก็ไม่ดีกระทบส่วนนะคะลากน้อยไปก็ขัดความหวานนะคะขาดเธอเหมือนขึ้นจมูกเล็กๆนะคะขาดหลักชีวิตไปวีดวีดวีดตัววิทนี่ ตัววิทนี่ มีโอกาสอั้นนะคะคำนี้ถ้าจะอั้นจะเป็น ชีวิต วิต วิตจะเป็นแบบนี้ค่ะถ้าอั้นขาดเธอเหมือนขาดหลักชีวิตไป นะคะวิตวิตอย่างเงี้ยค่ะจะอั้น เพราะฉะนั้นต้องระวังค่ะให้เป็นชีวิตไปชีวิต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 ไป นะคะ ก้าวเดินทางใด ทางใดทิ้งหางเสียงนะคะคำนี้ขาดความมั่นใจแน่นอน ลากได้นะคะ ขาดความมั่นใจแน่นอนถ้าลงไม่พอให้แบ่งตรง ขาดความมั่นใจ แน่นอนบางคนจะเล่นคำแน่ก็ได้ค่ะขาดความมั่นใจแน่นอนนะคะ ไปต่อนะคะท่อนที่สองนะคะ เพราะเธอ ตำแหน่งเนี้ยค่ะ คำว่าเธอนี่ทิ้งเสียงได้ค่ะเพราะเธอ เพราะเธอเหมือนสร้อยโยนค่ะ พระห้อยสร้อยห้อยนะคะ คอนั้น นั้น ไหลเหมือนกันค่ะอันนี้ นั่น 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 นะคะ คุ้มครองป้องกันพูดภัยหลอกหลอน ตัวหลอนค่ะ หลอน นะคะ เลี้ยงลมหางเสียงหน่อยนะคะประคองนิ่งๆตรงๆนะคะ ขาดเธอหัวอกหัวหัวหัวระวังอั้นค่ะคำนี้ ถ้าอั้นก็จะเป็นขาดเธอหัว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 อย่างนี้นะคะเราจะรู้สึกกึกที่คอนะคะ เพราะฉะนั้นต้องเป็นขาดเธอหัว หัวเปิดหางเสียงนะ ขาดเธอหัวอก นะคะวันไหว ไหว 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 สั่นคลอ แม้ยามจะนอนตัวแม้ค่ะเล่นได้ บางคนอาจจะร้องตรงนะคะแม้ยามจะนอนได้เหมือนกันหรือแม้ ยามจะนอนโยนเสียงนะแม้ ยามจะนอนนะคะแต่ทางนี้ค่ะตำแหน่งพวกนี้ค่ะถ้าจะโยนเสียงก็ต้องระวังอาจจะกระทบส่วนได้นะคะเพราะว่า มันเป็นคำร้องติดเนาะแม้ยามจะนอนเนี่ยค่ะตัวนอนมันต้อง ลงส่วนค่อนข้างตรงนะคะถ้าเราโยนมันก็จะเป็นแม้ ยามจะนอนต้องไม่ให้มันเหลื่อมมากจนเกินไปนะคะประสาทยังหลอน ขึ้นจมูกค่ะตัวนี้ตัวหลอนค่ะ ตัวเองคำว่าตัว บางคนร้องเป็นตัว ตัวเองก็ได้หรือตัวเองก็ได้นะคะคำว่าตัวนะ ไปต่อนะคะท่อนที่3นะคะ กลับมา กลับมา หา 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 กลับมา หา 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 นะคะเอาเสียงขึ้นไปนะคะ กลับมา หาฉันตัวฉันก็เอาขึ้นนะคะแต่ฉัน ตัวหาเนี่ยถ้าสังเกตเนี่ยเราจะรู้สึกที่คอนะคะ กลับมาหา ลักษณะเหมือนมีลมผ่านคอฟุดไปเลยนะคะกลับมา หา หาฉันตัวฉันไปทิศเดียวกันแต่ฉันจะรู้สึกที่จมูกนะคะ เถิดนะคนดี มาปลอบชีวิต มาปลอบชีวิต ฉัน อันนี้ฉันนะคะ ฉันให้หาย ตัวหายค่ะไม่ต้องเอื้อนเยอะก็ได้ถ้า เราจะไม่เน้นเอื้อนจะร้องตรงหรือเรียบก็จะต้องเป็น ฉันให้หายวังเวงหาย นะคะ อันนี้จะมีขั้นเล็กๆอยู่นะคะถ้าสังเกตนะหา ยวังเวงนะคะแต่ถ้าจะร้องเป็นลูกเดียว หาฉันให้หายวังเวงก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะจะร้องเป็นหายวังเวงแบบนี้ก็ได้หรือจะเป็นหายวังเวงแต่ถ้าสำหรับหนูหนูรู้สึกว่าเป็นขั้นอาจจะเพราะกว่าอันนี้นะคะมีการเหมือนมีการไล่เสียงเนี่ยจะเพราะกว่า ฉันให้หายวังเวงหายวังเวงมีขั้นนะคะอันนี้ หรือถ้าเกิดจะเอาเป็นทาง แบบ ที่ยากขึ้นนะคะก็จะเป็นฉันให้หาย หายหาย หายวังเวงจะมีการขยักในเสียงนะคะ ฉันเหมือนพิณ ขึ้นสายรอเธอบรรเลงฉันเหมือนพิณ ขึ้นสายรอเธอบรรเลงขึ้นสายขึ้นสายขึ้นก็เอื้อนได้นะขึ้นซ้ายคือ ถ้าจะเจาะเอาแบบว่า ถ้าเราโฟกัสว่ารายละเอียด มันจะเยอะเนี่ยมันก็จะเยอะค่ะมันจะเยอะตามที่เราโฟกัสเลยค่ะมันก็จะเห็นแต่ว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะคือสมมติอย่างหนูเอื้อนอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่จำเป็นที่ทุกคนอาจจะต้องเอื้อนเหมือนหนูทุกคนสามารถเพราะอย่างบางคนเนี่ยอย่างของพวกหนูมาด้วยประสบการณ์ที่ร้องเพลงมานานใช่ไหมคะแต่ว่ากับบางท่านเนี่ยถ้าเกิดเพิ่งเริ่มต้นในการร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่ต้องกังวลใจไม่ต้องเครียดว่าโอ้เราร้องไม่ได้แบบนี้แบบนี้จะเป็นอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันมีวิธีไปของมันอยู่มันมีวิธีการร้องในแบบที่เรามีสามารถใช้ได้ค่ะไม่ต้องชนิดที่ว่าเอ้ยคนนี้ร้องได้เท่านี้เราจะเอาเท่านี้บ้างข้อจำกัดบางอย่างข้อจำกัดของการร้องเพลงของแต่ละคนมีไม่เหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะสมมติหนูเสียงสูงอย่างเงี้ยจะให้ทุกคนมาเสียงสูงเท่าหนูมันก็เป็นไปไม่ได้ค่ะเพราะฉะนั้น แค่ว่าวิธีที่มีเนี่ยลองเอาไปสวมกับทักษะที่เรามีหรือพื้นฐานเสียงพื้นฐานกำลังของที่เรามีเนี่ยแล้วลองมาปรับดูว่ามันเข้าลองมาปรับดูว่ามันเข้ากันได้ไหมมันไปด้วยกันได้ไหมนะคะไม่จำเป็นว่า โอ้ ร้องนักร้องร้องได้เท่านี้เราจะเอาให้เท่านักร้องเลยอะไรอย่างเงี้ยอย่างของพวกหนูมันผ่านกันเขาเรียกว่ามันผ่านประสบการณ์มาด้วยอาชีพอะค่ะต้องบอกก่อนเนาะด้วยอาชีพด้วยประสบการณ์มันผ่านมาหลายปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า คือหลักๆเนี่ยหนูไม่อยากให้ทุกคนเครียดกับการร้องเพลงคือเอาเท่าที่เราได้เท่าที่เรามีละค่ะค่อยๆฝึกไปคือถือว่าให้เป็นงานอดิเรกไว้ โอกาสไหนๆถ้าเรามีเวลาจริงๆหรือเราคิดว่ามันจะต้องเอาไปใช้ในทางแบบลึกจริงๆทางละเอียดจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็สามารถเก็บรายละเอียดที่ลึกขึ้นได้เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเอาพอดีพอดีในมุมหนูนะในมุมหนูนะคะ ฉันเหมือนพิณขึ้นสายเนี่ยค่ะถ้าเกิดเป็น ถ้าเอาทางแบบละเอียดเลยหรือเอื้อนที่จะต้องแบบจริงจังเลยก็อาจจะเป็นขึ้นซ้ายนะคะแต่ถ้าไม่ร้องเอื้อนแบบนี้ได้ไหมได้เหมือนกันค่ะขึ้นซ้ายขึ้นซ้ายตรงๆได้เลยค่ะขึ้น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 ซ้ายรอเธอบรรเลงนะคะ ขึ้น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  ตัวอื่นจะไปรู้สึกที่จมูกนะขึ้นซ้ายรอเธอบรรเลงอาจจะโยนคำว่าสายสักนิดนึงขึ้นซ้ายรอเธอบรรเลงนะคะ ดีดเป็นเพลง นะคะหางเสียงสักหน่อยเลี้ยงไว้นะคะ เลี้ยงลมไว้นะคะฟังชื่นชื่น ไหลเหมือนกันค่ะคำว่าชื่นก็จะไปเหมือน สามเสียงที่พูดถึงนะคะถ้าคำนี้ก็จะเป็นชื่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 นนะคะ ช่ำอุรา ขอท่อนที่4นะคะขอวอนเดือนเด่นและดาวลอยลิบ ตัวลิบค่ะ จะไหลก็ได้จะไม่ไหลก็ได้นะ ขอวอนเดือนเด่น เดือนบางคนร้องเรียบบางคนร้องดื้อบางคนอาจจะร้องเป็นขอวอนเดือนเด่นก็จะมีการเอื้อนในเสียงนะคะและดาวลอยตัวลิฟนะคะตัวลิฟตัวนี้ ถ้าร้องเรียบจะเป็นลอยลิบ โยนได้ค่ะอันนี้จะไปง่ายขึ้น ลอยลิบ แบบนี้ได้นะคะหรือถ้าจะไปทางเอื้อนหน่อยก็จะเป็น ขอวอนเดือนเด่นและดาวลอยลิบ ลิบ นะคะ แต่ถ้าจะโยนหนูว่าแค่โยนก็เพียงพอต่อการใช้งานค่ะโดยทั่วไปนะ ขอวอนเดือนเด่น และดาวลอยลิบ อันนี้จะไปง่ายกว่านะคะช่วยเตือนกระซิบ กระซิบ ช่วยเตือนกระซิบให้เธอ กลับมา ลากได้นะคะตรงนี้ นะเพราะว่าไม่มีเนื้อไหนต้องที่เราจะต้องมาเร่งร้องหลังจากนี้นะคะ เหมือนลากเสียงแล้วมีจังหวะได้หายใจด้วยแล้วถึงมาเข้าท่อนหรือประโยคต่อไปนะคะ หรือคำต่อไปนะคะ อยู่ชิดชิดชิดตัวนี้ค่ะ มีโอกาสอั้นได้ถ้าอั้นจะเป็นอยู่ชิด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 นะคะจะรู้สึกที่คอนะคะซึ่งอันนี้จะไม่เอานะคะไม่เอานะจะต้องเป็นอยู่ชิดชิด ชิดชิดอยู่ชิดเคียงข้าง ข้าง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 นะคะ ไหลนะคะ ถ้าไม่ไหลก็จะเป็นอยู่ชิดเคียงข้างดังคำแบบนี้ก็ได้ค่ะ สัญญา คือถ้ามีโอกาสฝึกได้ค่ะลูกไหลเป็นเรื่องที่ดีใช้ยาวค่ะทางลูกทุ่งก็ได้ใช้ทางลูกกรุงก็ได้ใช้ค่ะ แล้วถ้าเกิดร้องแล้วจำได้แล้วเนี่ยจำคอนเซปต์หรือวิธีการได้เนี่ยกับคำไหนเราก็จะร้องได้ค่ะ ข้าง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 อยู่ชิดเคียงข้างอยู่ชิดเคียงข้างดังคำสัญญา คิดถึงเจียนบ้าบ้าบ้าเหมือนกันค่ะนี่ไหล แต่ไม่ต้องไหลก็ได้นะคะไม่ต้องไหลก็ได้นะคะ คิดถึงเจียนบ้าบ้าโค้งตกก็ได้ค่ะอันนี้ ปริมว่า จะขาดใจ นะคะเลี้ยงลมหางเสียงนะคะ คือที่จริงมันอาจจะมีวิธีการพูดหรือวิธีการสื่อสารเนี่ยหรือคำที่ใช้เนี่ย อีกแบบหนึ่งก็ได้แต่ว่าหนูแค่รู้สึกว่าหนูจะเอาสัมผัสที่ใกล้ใกล้ความรู้สึกคนร้องจริงๆอ่ะมาบอกทุกคนเพราะว่าทุกคนจะสังเกตได้ง่าย นะคะเช่นหนูบอกว่าเลี้ยงลมอ่ะเช่นคำว่าจะขาดใจ ลักษณะก็คือมันเหมือนจะมีลมมันจะมีลมอะค่ะ มาเลี้ยงในเนื้อเสียงเราเนี่ย ประคองไปจนจบเนี่ย ในการร้องของเรา นะคะ มันเป็นจุดที่สังเกตได้ง่ายสังเกตได้ง่ายค่ะคือเวลาร้องเนี่ยทุกคนก็จะรู้พอหนูบอกว่าเลี้ยงลมหางเสียงหน่อยทุกคนก็จะรู้แล้วว่าอ๋อมันจะต้องลากลมมันจะต้องมีลมมาด้วยนะมันจะต้องประคองแล้วมันมีลมด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่รู้นะในความรู้สึกหนูรู้สึกว่ามันเป็นภาษาที่เข้าใจง่ายอะ เพราะเวลาหนูสังเกตเวลาหนูจะต้องหาคำที่ไปสื่อสารกับคนเรียนอะหนูก็ต้องหาวิธีให้นักเรียนได้จับผิดเหมือนกันว่า ลองสังเกตดูว่ามันจะมีแบบนี้นะคะแบบนี้นะคะอะไรประมาณนี้นะคะ คำนี้เหมือนกันค่ะจะขาดใจ นะคะแล้วลักษณะพวกนี้ค่ะให้มันค่อยๆหมดนะคะ ให้ค่อยๆหมดนะคะ จะขาดใจ เพราะถ้าไม่ค่อยๆหมดค่ะมันจะเป็นจะขาดใจ แล้วเวลาจบมันก็จะจบแบบตัดเลยค่ะ ถ้าลากแบบไม่ค่อยจบมันจะตัดมันจะตัดเลยนะคะ คือเหมือนจบก็จบเลยเราลากยาวก็จริงนะคะแต่จบมันจะจบไม่สวย นะคะมันก็จะเป็นจะขาดใจ คนร้องก็คิดเอ๊ะเราจะไปจบยังไงดีนะ นะคะเราเองก็จะหาจังหวะจบไม่ได้เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นค่อยๆให้มันหมดนะคะหมดก็ให้มันหมดหมดก็ให้มันค่อยๆหมดนะคะเราก็ต้องควบคุมให้มันค่อยๆหมดนะคะ จะขาดใจ ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะก็จะกลับไปเรื่องของการที่ร้องเพลงจากท้องจากกระบังลมนะคะถ้าร้องจากคอก็จะเป็นจะขาดใจ เราจะรู้สึกเหมือนเสียงอยู่กองอยู่ตรงนี้เลยค่ะแล้วใกล้หูมากเราจะรู้สึกว่าเสียงเราดังมาก นะคะเราจะรู้สึกว่า ลมแทบจะไม่มีนะคะอาจจะมีแต่ก็อาจจะน้อย แบบบางเลยประมาณนั้นนะคะแบบใจ ก็ลมก็จะออกมานะแต่เนื้อเสียงก็จะมาแบบเน้นๆเลยอ่ะแบบ มาแบบจุกๆเลยนะคะเยอะเลยนะคะซึ่งมันก็จะไม่เพราะนะคะมันจะไม่หวานมันจะไม่หวานนะคะคือ ซึ่งถ้าเป็นแบบเมื่อกี้มันจะไม่หวานด้วยตัวเพลงค่ะมันบังคับว่ามันจะต้องหวานนะ เพราะฉะนั้นนะคะเราก็ต้อง ใส่พายุในเสียงเรานะคะ จะขาดใจ นะคะหมดก็ให้ค่อยๆหมดนะคะแล้วก็ถ้าจะทำลักษณะถ้าเราจะมีลมลักษณะแบบนี้ได้ค่ะก็ต้องร้องเพลงฝึกร้องเพลงให้ร้องจากท้องจากกระบังลมให้ได้เพราะว่าจะทำให้เราสามารถควบคุมหางเสียงได้ดีขึ้นด้วยนะคะรวมถึงอีกหลายๆตำแหน่งในการใช้เสียงของเราด้วยนะคะ โอเคก็ประมาณนี้นะคะสำหรับเพลง หลัก ไม้ เลื้อยค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะกับการเจาะรายละเอียดนะคะในการร้องเพลงหลักไม้เลื้อยนะคะก็เป็นเคล็ดลับหรือวิธีการที่หนู ทั้งคือส่วนตัวหนูเนี่ยก็ผ่านการฝึกซ้อมมาอย่างที่ทุกท่านทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่าหนูเองก็คือถ้านับว่าจากการประกวดนี่ก็ประกวดตั้งแต่ อ้อนแต่ออดนะคะแล้วก็เวลาพวกหนูซ้อมจริงๆเนี่ยอย่างตอนที่หนูอยู่มัธยมด่านขุนทดเนี่ยก็คือซ้อมนี่ ซ้อมกันเป็นซ้อมทีนี่ซ้อมเป็นวันนะคะ ซ้อมแล้วก็ซ้อมดึกด้วย ซ้อมดึกซ้อมค่ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะเสร็จดึกคือลูปมันยาวมากของการฝึกซ้อมอะซ้อมเยอะมากค่ะแล้วรวมไปถึงก็เราก็ผ่าน เวทีการประกวดมาเยอะนะคะคือไม่ได้บอกว่าเก่งนะคะแต่บอกว่ามันผ่านการลองผิดลองถูกมาเยอะค่ะมันผ่านการแก้ไขมาเยอะเพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่หนูมานำมาบอกต่อให้กับทุกคนเนี่ยก็เป็นจากวิธีการจากประสบการณ์ตรงของหนูทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็หาวิธีการที่สื่อสารให้ทุกท่านเนี่ยเข้าใจได้ง่ายที่สุดเท่าที่หนูจะทำได้นะคะเพื่อที่อยากให้ทุกคนเนี่ยนำไปปรับใช้ได้จริงๆนะคะ ก็จากคอนเซปต์รายการนะคะเคล็ดลับนักร้องนะคะก็เป็นเคล็ดลับของตัวหนูเองนี่แหละนะคะหนูไปเจอปัญหายังไงไปเจอการแก้ไขหรือวิธีการในการใช้เสียงแบบไหนบ้างนะคะหนูก็เอานำมาบอกทุกท่านนะคะซึ่งแต่ละเพลงเนี่ยอาจจะมีความเหมือนความต่างความคล้ายกันก็ลองนำไปปรับใช้กันดูก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ให้กับใครหลายๆท่านนะคะส่วนท่านไหนเนี่ยอาจจะทันบ้างไม่ทันบ้างเจาะตรงไหนน้อยไปตรงไหนเยอะไปอยากให้ปรับตรงไหนหรืออยากให้เพิ่มตรงไหนอยากให้เพิ่มเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมในวันนี้ค่ะสำหรับ เพลงต่อไปที่เราจะใช้เรียนใช้สอนเป็นเพลงอะไรนั้นก็อย่าลืม รอติดตามชมด้วยนะคะถูกใจก็กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะเพราะว่าตั้งใจมากๆเลยไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย